มัดแค่เนี้ยนะใช่
อืม
ดำอุดตัวเองมันปวดหลัง
อ้าววันนี้ไปซื้อเครื่องมาส่งครู ครูนั่นก็ถือมากไปบางทีเขาเอาลงมา
หนาวแล้วมั้งทำหน้านะทำท่าเหมือนหนาวเลยนะ
ไปเล่น
หนาวไหม
ไปเล่นกับแม่ดาไป
เริ่มหนาวหรือยัง
หนาวยัง เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เหลือบอกคนไปทางอื่นบอกคนไปทางพุ่นบอก
น้ำมันเย็นมันอยู่ใต้ต้นไม้
โอเค โอ้
ปิ้งออกน้ำมันไม่ยากหรอก ปิ้งออก ถ้าดำแล้วให้ปิ้งออก ดำซะก่อนดำหน้ามันดำง่ายกว่าดำหน้าผง
กดให้อยู่ได้สองอัน
โอ้เยอะเลย
เขาจะปิ้งออก
ทุกกดเยอะเลยเดี๋ยวมันจะซ้ำกันนะไม่เป็นไร เลือกเอา อันนี้ FC อาจจะมีอะไรก็5 นาทีเนาะ
ก็ได้แบตจะหมดแล้ว เปิดคุยกับไผ่วะ อ๋อคนคือเบิ่งหลายแต่แบตแห้งใกล้จะเบิดแล้วไหม
ไหน
เนี่ยของป้าดานี่
เราบาปเรา
อ๋อก็ตั้ง92คนมันน่ะ เออแบตจะเบิดแล้วเหลืออยู่เปอร์เซ็นต์เดียวหนึ่ง
แม่ดาลงมา ขออนุญาตลงไลน์
บ่ต้องลงบ่ต้องลงมันดับเองบ่ต้องทำมันดับเอง
มีซาดบ่
FC รีบรีบรีบย้ายช่องเลยครับแบตจะหมดแล้วเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวรีบรีบย้ายเลย
ช่องเลยย้ายช่องเลย ย้ายช่องเลย
FC เขาจะวิ่งดูช่องเหลือข้าก่อนไปช่องนั้น
กูด่าป๊าดคนเมืองตั้ง92คน เร็วเร็วเร็วแบตจะเบิด เอาบอกให้หนี้กันนี้อีดีเนาะ
ยางโซโล่มากยาง
ไปเถอะเดียว10เลยบาทนี่เหลือจะ82แล้ว
เจ้าพูดเลยแค่แบงค์เจ้าเปียกไม่ได้เจ้า
กันน้ำ
ที่ดำหน้าบ่มี FC ที่ดำได้อยู่
โอเคไหม
เดินหากำลังใจเพื่อนนี่
โบย
จะเป็นยังก็ FC เลยฮะ
ไม่ได้ FC 200แล้วเร็ว
ที่ดำหน้าไปเห็นว่าตรงนี้ FC เลย
ขึ้นป่าขึ้นเขามาสุภาพ
ไม่ต้องดำเดียวอะไรก็ได้
จังได
ลำบากหมอเพื่อน
เอาไปทางไหน
เอ้ยกล้าหลายเด้อเฮ้ย
เดี๋ยวเขากำลังย้ายออก
ไปทางไหนไปทางคุณ
เจ้ากระแหนมมึงตัวประมาณมัดหนึ่งเขาเจ้าเบิด ยาวซำใด
เป็น
คนที่สนุกก็คือมินน้อย
คนเขาไม่ค่อยทำนา
ลงมาดำแม่เท่าน่ะ
น้องมินน้อยน่า
ฮะ
คนที่สนุกก็คือมินน้อย
รักจังสุดยอดเลยนะคะคุณทะเลแห่งความเมตตา
กล้าเหลือลายอยู่คุณน่ะ
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบอก
ชัดไหมคะ FC
เบิดแล้ว
มินน้อยโอ้มินน้อยจม <laughs> เล่นน้ำสนุก
เฮ้ยเฮิม
สวัสดีค่ะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ FC เนาะนี่นะคะ
นะก็งอกออกมัน เมียน
เสร็จกันหมดแล้วนะคะเพราะว่ามีช่างมาอยู่ตั้งแต่เช้า
เมียน หนาวแล้วได้มาในป่วย
พอดีพวกเราติดงานรำเนาะ
ไปเงินไปลูกไป
พอดีงานค้างหลายวันแล้วนะ
ไปลูกประดาไปอาบน้ำไป
เฮ้ยเฮิม
ต้องรำนะคะ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปพักผ่อนไป
งานค้าง
ไปพาร้านขึ้นเดี๋ยวเป็นใคร
เออ เดี๋ยวใช้เวลาลง
เจ้าเบิ่งข่าวบอกใคร
เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ไข่ดินนั่นน่ะ
ตาปูอีก
นี่
พวกมือในเบิ่งข่าวจะมีข่าวยังไข่ยังแน่บาดนี่ไม่ไข่ดิน
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ยคอยหมดแล้วของไป
ฟัง FC มันก็เสือฟังอีหลีได้อเนาะ มันไปที่ละสี่หาคนบดาเอ้ย
ไปไหนอะ
บ่รู้แล้วจักไปใส่แล้ว จาก92เหลือ78แล้ว
บอกว่าเพิ่มขึ้นแม้เราจะมีกำลังใจบอก
เออ
เออ
ว่าเราเสียกำลังใจ
เออมืด
เอาเพิ่มขึ้นแล้ว84แล้วบาดนี้
เพิ่ม เออ
เดี๋ยวคนสองก็บอกว่า 92 92
84 แล้วกลับมา 84แล้ว
เดี๋ยว
ก็ได้ตัว
มืดเหลือ60เหลือ60
ก็ว่าลดลงลดลงลดลงอยู่หน่อยก็บ่มีกำลังนะเนี่ยนะ
ลงข้างหน้าแล้วบอก
ทีนี้จะขึ้นนาแล้ว มานั่งอ่านแล้วตอนนี้
เอาของยาชี้คือดับป่ะนี่
มันหอน
หลอกง่ายกว่าเด็กอีกนะใบเนี้ยเนี่ย
เอาเพิ่มอีกแล้วป่ะดาจาก84เหลือ81
กระดาษมันซักง่ายๆมัน
อยู่แค่ตอนหานาทีเองป่ะ อ๋อ
ครับ
ตกลงให้อยู่5 นาทีหรือว่าให้อยู่ครบชั่วโมง เฮ้ยเพิ่มอีกแล้วเหลือ70กูด่าป้าแทงเลี้ยวบานนี่14เพิ่มขึ้นแทงแล้วแทงดำหน้าเลี้ยวกูด่าขึ้นเท่ากันหน้าละบานนี่จังไรกันยังมาหากล้องได้ป่ะนี่ เชียร์ประดาค่ะสู้ๆท่านว่า สู้ซื่อๆเด้อห้ามสู้ตายเด้อ
ปูอยู่ไหน
น้ำมันเย็นน้ำมันเยอะ นี่เข้าไปข้างในมันเย็น ระวังนะ
ว่า เราคือวัดเขาจะเลี้ยงวัว อ้าวของพี่เสือไม่ดับแล้วอ่ะ
ฮะ
อ๋อคนละเครื่อง ของพี่เสือ19คนนี่เหรอ
อ้าวโอ้ยสู้ด้านไม่ได้เว้ย
เครื่องนี้ป่ะ
ด้านสุดยอดเลย
ของเสือ200
เดี๋ยวมันก็บอกว่า300เพิ่มขึ้น300แล้ว
ป๊าดของผู้ใดวะนี่ โรงเรียนนุวัฒน์บ่นี่
ยา
ไว้
อนุวัฒน์อนุวัฒน์นั่น
โอ
ของยาชีก็คนดู500กว่าแล้วยาชีชู้
้ ตั้ง 45คน
ไม่ค่อย 34 คน
45 คน
มันอยู่ที่ชัดหมดแล้วใช่ไหม
เอ้า อันนี้พาเราพาก่อมาทางไหนนี่ก็บ่ไล่สุดของเจ้า
ยาคลิปห่านถ่ายคลิปด้วยห่าน
นู้นช่องเขาถ่ายสดตรงนู้น
ใช่
นู้น
โอ้ย ส่วนของเรานะ
โพสถ่ายทำไมเนี่ยป้าที่บ้าน
เอาครบอา
ฮะ
กดให้ถ่ายกดให้ถ่ายใหม่ให้ค่อยหน่อย
ที่แบตเบิร์ดพูน อันนี้แบตเบิร์ดพูนตัดได้มา10คลิปพูน
ตัดแบบโลก
เอาต้องกระตัดแค่8 นาที
เอาที่ตัดเอาลงใหม่แล้วก็เอาขึ้นใหม่ให้ค่อยแน่
มันยังไม่ได้8 นาทีเลย
ยังเหรอ ไม่ได้
วิ่งกดไลค์ทุกช่องเลยว่าเจ้าจะมาขีดตัวข่อยผมก็เลยกินไรอยู่